สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับอาจารย์โอเล่บ้านนาเนาะ วันนี้ก็มาตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็มานำเสนอสูตรเหมือนเดิมครับ สูตรหวยลาวพัฒนาเนาะ งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ววันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เข้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ส่วนเลขเด่นก็ยังเข้าต่อเนื่องนะครับ เลขเด่นก็เข้า เก้า นะครับ เก้า ตัวเดียวเนาะ ในสูตรที่หนึ่งนะครับ ในสูตรที่หนึ่ง อ่างวดนี้นะครับ งวดวันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมเนี่ย ผมจะให้แค่สองสูตรเท่านั้นนะครับ ให้แค่สองสูตรเนาะ ก็จะตัดสูตรที่สามออกไป เพราะว่าสูตรที่สามไม่ค่อยเข้าเนาะ ก็จะให้แค่สองสูตรครับ ก็จะเป็น เลขสามตัวและสองตัวบนล่างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนา ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดแนวทางอัปเดตลงทุกวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยครับสำหรับเลขหวยลาวเนาะ หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ย้อนกลับไปดูผลรางวัลของวันที่ สิบสอง กันก่อนกันเลยนะครับ ไปเลยครับ ก็สวัสดีกันอีกรอบนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็ย้อนกลับมาดูผลรางวัลของวันที่ สิบสอง กรกฎาคมกันก่อนนะครับ ของอาจารย์โอเล่บ้านนาเนาะ ในสูตรที่หนึ่งบนล่างนะครับ ก็ผลรางวัลออกมา ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก ห้า นะครับ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก ห้า เนาะ ผมให้ไปนะครับ เลขเด่นของวันที่ สิบสอง ก็ให้ สาม เก้า สี่ เนาะ สาม เก้า สี่ ชุดที่เข้าก็จะเป็น เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ครับ ก็เข้าตัวกลับเนาะ ก็ถือว่าเข้านะครับ ก็จะมีเลขสามตัวนะครับ ที่กลับหัว ก็เกือบเหมือนกันเนาะ เกือบเข้าเนาะ ก็แค่เกือบเนาะ ก็ได้เกือบได้ลุ้นนะครับ เกือบได้ลุ้นสามตัว ในชุดสามตัวก็เนี่ย ตรงนี้ ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า ตรงนี้มีในสูตรนะ มีในสูตรนะครับ คือสูตรที่หนึ่งของหวยลาวนะครับ ส่วนตัวที่เข้าก็คือ เก้าศูนย์ ตรงนี้ครับ เก้าศูนย์ ก็ถือว่าเข้านะ เข้า น่าจะ สี่ห้า งวดติดครับ สี่ห้า งวดติดแล้วนะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบสอง เนาะ แล้วก็ไปตามวันที่ สิบห้า กันเลยครับ วันที่ สิบห้า มีตัวไหนบ้าง มารับชมพร้อมๆกันครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สูตรที่สองของอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ ก็ให้เด่น ห้า สาม หก นะครับ เด่น ห้า สาม หก ครับ ในกลุ่มสูตรนะครับ ตรงนี้นะครับ กลุ่มสูตรนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ ที่คัดออกมาจากในสูตรตรงนี้นะ ก็จะให้สี่หางเนาะ ก็จะมี ห้า สาม หก สาม สอง ห้า เจ็ด หก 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 สอง ห้า นะครับ สำหรับเลขสามตัวนะครับ ก็จะคัดออกมาประมาณนี้เนาะ เลขสองตัวบนล่างนะครับสองตัวบนล่างนะครับก็จะคัดออกมาสิบคู่นะก็ถือว่าเยอะนะก็ถือว่าเยอะสิบคู่ก็ชอบไหนก็ลองตัดเล่นดูครับ เอ่อก็จะมีห้าสาม ห้าหก สามหก สองห้า สามเจ็ด สามสองนะครับ หกศูนย์ หกหก สามศูนย์ ห้าเจ็ดนะครับ ก็ระวังเบิ้ลด้วยนะครับระระวังเบิ้ลนะหกหกนะ หรืออาจจะเบิ้ลตัวอื่นก็ได้นะงวดวันที่สิบหกนี้นะครับเอ้ยวันที่สิบห้านี้เนาะก็ ขออภัยครับวันที่สิบห้าเนาะสิบห้าตรงกับวันจันทร์ก็ ครับผม ก็แนวทางก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดแนวทางคลิปอัปเดตลงทุกวันและทุกงวดนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะก็ขอร่วมแสดงยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลกันด้วยนะครับสำหรับแนวทางเลขหวยลาวนะหวยลาวพัฒนาวันที่ สิบสอง เมื่อที่ผ่านมานะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับก็เข้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับอาจารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ